สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Elden Ring เนื่องจากมีแฟนรายการท่านหนึ่งถามว่าประตูทางลัดที่อยู่ใกล้ๆจุดพร กำแพงปราสาททิศตะวันออกของนครหลวงนั้นเปิดยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูประตูก่อนนะ โดยจะเป็นประตูตรงนี้ครับ ซึ่งเราจะต้องเปิดจากอีกฟากของประตู วิธีเปิดนั้น เริ่มต้นเราไปที่จุดพร ชานระเบียงเลียบถนนใหญ่ในนครหลวงเลนเดล ตรงจุดนี้ให้วิ่งลงบันได จากนั้นก็เลี้ยวขวา ตรงนี้เลย เราจะเจอรั้วเตี้ยๆ ให้เรากระโดดขึ้นไปบนรั้ว แล้วก็กระโดดไปที่ขอบกำแพง แล้วก็กระโดดไปบนหลังคาบ้าน โอ้ ใครเป็นคนคิดทางนี้เนี่ย จากนั้นก็ลงมาเรื่อยๆ เลี้ยวซ้าย แล้วก็วิ่งไปตามทาง จะเห็นบันไดอยู่ตรงหน้า วิ่งไปเลยครับ ตรงจุดนี้จะมีซอมบี้ลอบโจมตีเราด้วยนะ ทีนี้เราก็จะเจอหลุม ซึ่งมันคือลิฟต์ครับ เราต้องโยกสวิตช์ตรงนี้ก่อน จากนั้นก็รอสักครู่ ก็จะเห็นลิฟต์ลงมา เราก็เดินขึ้นลิฟต์ไป จึ๊ก ปรึ๊ดเราจะมาโผล่ตรงนี้ ให้วิ่งเข้าโบสถ์ที่อยู่ด้านหน้าเรานั่นเลย แต่ว่าข้างหน้าจะมีทหารเก่งอยู่คนหนึ่งนะ ให้เราย่องย่องไปครับ อย่าเพิ่งไปสู้กับเขา แต่ถ้าคิดว่าไหวก็บวกได้เลย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ แล้วเราก็จะมาเจอกับลิฟต์อีกหนึ่งตัว นี่ เดี๋ยวขอเปิดไฟให้เห็นชัดๆก่อนนะ นี่ครับ เดินเหยียบปุ่ม แล้วลิฟต์ก็จะยกเราขึ้นมา แจงเวง แล้วเราก็จะเจอประตู กดเปิด ตอนนี้เราวนกลับมาที่จุดพร กำแพงปราสาททิศตะวันออกของนครหลวงแล้ว ขอบคุณแฟนรายการที่สอบถามมานะครับ ถ้าเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ถ้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกม Elden Ring ก็สามารถถามได้เลยครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ